สวัสดีค่ะ ช่างแอนค่ะ ตำแหน่ง Hair Stylist ค่ะ ตอนนี้ร่วมงานกับ Phoenix Siam Salon เข้าปีที่ สอง แล้วนะคะ แอนไม่ใช่คนเก่งค่ะ แอนไม่ใช่คน perfect แต่แอนก็พยายามและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เสมอเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองค่ะ ค่ะสำหรับจุดเด่นของแอนนะคะ แอนเป็นคนที่มีความมั่นใจค่ะ ส่วนจุดด้อยนะคะ แอนเป็นคนที่มีความจำที่ช้าค่ะ ทำอะไรต้องทำบ่อยๆนะคะ แล้วก็ฝึกฝนบ่อยๆนะคะ แอนถึงจะจำได้ค่ะ อันนี้คือจุดด้อยของแอนนะคะค่ะ ก่อนที่เราจะทำงานกับลูกค้านะคะ อันดับแรกนะคะ เราต้อง consult ลูกค้าก่อนค่ะ ว่าลูกค้าต้องการอะไรแล้วก็ต้องการแบบไหนนะคะ ในจรรยาบรรณของความเป็นช่างนะคะ เราจะต้องบอกลูกค้าในความเป็นจริงค่ะ ถ้ามันเกิดปัญหาขึ้นมาแล้ว เราจะต้องแก้ตรงหน้างานให้ถูกจุดค่ะ เราไม่ควรที่จะไปแก้ตรงปลายจุด นั่นก็คือการคุยกับลูกค้าก่อนการ consult ให้เคลียร์ค่ะค่ะสำหรับน้องๆท่านใดนะคะ ที่มีความรักในอาชีพ Hair Stylist หรือว่าช่างทำผมนะคะ อันดับแรกที่น้องๆควรจะมีนะคะ น้องๆต้องมี passion ค่ะ passion เป็นความชอบนะคะ ถ้าคุณมีความ passion แล้วคุณจะทำอะไรออกมาก็สำเร็จค่ะ และข้อที่สองนะคะ น้องๆที่จะต้องมีเลยนะคะ ต้องมี passion ค่ะ ต้องมีความอดทน ต้องมีความมุ่งมั่น เราทำอะไรเราต้องมีความอดทนนะคะ ส่วนข้อที่สามนะคะ อันนี้เป็น keyword เลยนะคะ คือ Service Mind ค่ะ เราต้องมีความคิดที่มีจิตใจรักในบริการนะคะ ถ้าเรารักในอาชีพบริการ เราก็จะทำงานนั้นออกมาด้วยจิตใจที่ enjoy นะคะ ลูกค้าก็จะชอบค่ะ ถ้าเรา enjoy กับงาน เราก็จะจบงานออกมาได้สวยแล้วก็ perfect ค่ะ ขอบคุณค่ะ